ขอจักรยานได้ไหมครับ
ยังไอติมมาหน่อยได้ปะ
อยากปั่นซิกเกียร์ขอได้ปะ
แลกกันไหมคะ
ได้
อันนี้รถใครคะเนี่ย
ฮัลโหลเพื่อนเราไปตามตามพวกฟาร์มดีกว่าเพื่อนไปแบบเผื่อคนเขาเหนื่อยอะกินไอติมเย็น
ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้นทำไมหน้าจอเป็น
ๆมาเมามันข้างเลยตัวที
โอ้โห แล้วเอาเบต้า
ไปลูก
เบต้ายังอืดอ่ะ ไม่เห็นเจอแก๊งหญิงเลยเขาไปไหนกันหมด โอ้ขอโทษครับหรือเขาซ่อนอยู่หลังเคาน์เตอร์ป่ะ เงียบกริบเลยอ่ะ
ลงชิงแลนไปยังอ่ะ
ลงไปแล้ว
โอเคจ้ะ
แต่แต่ไป recheck อีกทีก็ได้นะคิดตั้นอยู่ไหนอ่ะ
อยู่แลนเนี่ย
โอเคกำลังไป หยินมาเช็คเช็คที่สวนไม่เห็นเจอเขาเลยอ่ะ
ไอเช็คใครอีก
ก็เช็คฟอร์มานอยอ่ะ
อยู่แต่ที่ฟาร์มค่ะ ฉันเจอเนี่ยอยู่
ใส่เสื้อเหรอเขาใส่เสื้อ
เทมปุระเนี่ย อืมอิโพเทมปุระบ้างอยู่แซลมอนบ้างเนี่ย
เขาจะเปิดร้านขายข้าวเหรอมึงลองเดินไปถามสิ เอ้ย โอ้โห แกชนผู้หญิงตัวเล็กๆ แกคิดจะกลับมาขอโทษบ้างไหม ใครวะ โอ้ขับรถออกไป
เฮ้ยเธอแกแก
พี่ขอโทษแก
แกแกฟ้า
แต่ละวันที่กูต้องเจอ คิตันทำอะไรต่อ
มาดูยอมน่าจะทองละ
ที่ไหนแลนด์เหรอ
ฮัลโหลเธอ
ค่ะพี่จุก
ไปไหนเนี่ยเอาคันนี้เหรอ
กะ กำลังจะขับไปแล้วค่ะ
คันนี้เหรอ
อ๋อนี่มาแรกรถหยิน
อ๋อ ทำไมวันนี้มาสายเลยครับช่วงนี้ไม่ได้เจอเลยครับช่วงหัวค่ำห
ฮะ หัยินมา
วค่ำไม่ได้เจอเลย
มาทุ่มหนึ่งห้าโมงค่ะมาห้าโมงเย็นใช่มาทุกมาห้าโมงเย็นนะพี่จุกไม่เจอเองเปล่า
ใช่เหรอ อ๋อผมมาสองทุ่มครับเลยไม่เจอ
นั่น
ทุ่มสองทุ่ม
พี่จุกเห็นพี่ตอนไหมคะ
แล้วเจอเจอเพื่อนผมไหมตอนนั้นน่ะตอนนั้นจะไปอีกประเทศหนึ่งครับอีกไปไปไปช่วยลุงครับ
ฮะ อ๋อเพื่อนผมไหมหมายถึง
เจอเพื่อนผมมาไหมครับนโมอ่ะ ช่วงหัวค่ำอ่ะ
ไม่เจอเลยค่ะไม่เจอหลายวันแล้ว
อ้าวเราไม่ได้คุยกันเลยเหรอทักคุยกันบ้างไหม
ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะต่างคนต่างเงียบเหรอ
ก็ ใช่ค่ะแบบว่าไม่ได้คุยอะไรกันเลย
คือแบบว่าสถานะแบบว่าอ่านไม่ตอบอยากหมอบอยากคานอะไรเงี้ยเหรอ หรือว่าไงครับ
อ่านไม่ตอบอยากบอกอยากคาน
อืม อ่านไม่ตอบอยากหมอบหรืออยากคานอะไรเงี้ยเหรอ
อ่านไม่ตอบเหรอแป๊บหนึ่งนะ
ใช่ไหมใครใคร
ขอดูก่อนนะคะว่าล่าสุดเป็นยังไง
ใครอ่านไม่ตอบ
น่าจะเป็นเขามากกว่านะ
เขาไม่ตอบ
อ๋อ
ยินไม่ตอบ
ใช่หยินเพิ่งเห็นน่ะ
โอ้โหแชทแชทมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะส่วนมากรับของไงรับของเพื่อนดันอาวุธอะไรงี้
อ้าวแล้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 วในจงในใจไม่คิดคำหนึ่งกันสักวันหรือครั้งหนึ่งเลยเหรอ
เขาพิมพ์อ๋อ หยินน่าจะเห็นแล้วแหละแต่หยินไม่รู้ว่าหยินจะตอบว่าอะไรเพราะเขาตอบมาแค่ว่าขอบคุณครับ
โอ้ความความคิดถึงขนาดชั่วคราวเหรอ นี่คุณมองเพื่อนผมเป็นความคิดถึงขนาดชั่วคราวเหรอ
เขา <laughs> เขาตอบมาสั้นเกินค่ะขอบคุณครับไม่รู้ว่าจะตอบยังไงอ่ะ
อ้าวตอบแบบมารยาทดีนะก็ขอบคุณครับจะให้บอกอะไร
ใช่ค่ะเขาตอบสั้นเกินไง
จะให้ขอบเตียงครับเหรอแล้วก็ก็ทางนั้นก็ไปทางตลกนะเขาก็ขอบคุณครับก็ก็มันก็ถูกแล้วเนี่ยครับ
ไม่แต่ว่ามันเป็นเวที่แบบตัดบทไงขอบคุณครับโอเคแล้วก็ไม่มันก็ไม่ได้มีคำถามหรือว่าอะไรต่อถูกปะ
อ้าว เอาต้องมีคำถามด้วยเหรอ
ใช่การที่คนเขาอยากถ้าเขาอยากคุยอ่ะมันต้องมีคำถาม
อ่ะแล้วคุณแล้วขอบคุณครับเขาขอบคุณเรื่องอะไร
ขอบคุณเรื่องแป๊บนึงนะคะ ดูก่อน อ๋อยินทักไปให้กำลังใจตอน story อะแล้วเขาก็ตอบมาว่าขอบคุณครับ
อ้าวมันก็ถูกแล้วนี่ก็ขอบคุณครับแล้วนี่
ใช่มันก็ไม่ได้มีคำถามหรือว่าอะไรต่อไงคะก็เลยไม่ได้ตอบ
อ้าว อ้าวแล้วทำไมคุณไม่ยิงคำถามไปก่อนแล้วมันก็จะมีเรื่อง
แล้วทำไมเขาถึงไม่ยิงคำถามมาก่อนล่ะคะใช่ไหม
อ้าวเขาจะยิงคำถามเรื่องอะไรก็คุณให้กำลังใจเขาแล้วก็คุณบอกว่า
ใช่
เป็นกำลังใจให้ใน story นี้นะคะเขาบอกขอบคุณครับ
อ่ะฮะ
ก็ถูกอ่ะนี่
ใช่แต่ว่าถ้า
จะต้องต้อง
ยังไงแล้วเขาก็ต้องเป็นคนที่ยิงคำถามมาก่อนไงที่ไม่ใช่หยินนะเขาต้องถามสิ
คำถามว่าอะไร
ก็แบบนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือถามว่าเอ้ยคุณหยินให้กำลังใจผมทำไมให้กำลังใจผมกี่โมงให้กำลังใจผมตอนไหนเนี่ยเอ้ยอะไรอย่างงี้เหรอต้องเป็นอย่างงี้เหรอ
ถูก ใช่ใช่สภาพอากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะใช่
อันนี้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 จะคุยหรือว่าหรือว่าหรือว่ามันไม่มีเรื่องคุยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถ้าคนมันอยากคุยอ่ะมันก็หาคำ
อ้าวแปลว่าหญิงก็ไม่อยากคุยเด็
หาคำถามเราได้อยู่แล้วใช่ไหมอ่ะถ้าคนมันอยากคุยอ่ะถูกต้องปะ
อ๋อเหรอ
ใช่
แบบว่าไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เป็นเพราะว่าคุยคุยเยอะเกินแล้วจนนี่หรือเปล่าแบบว่าไม่มีคำจะคุยกันแล้วเปล่า
คุยเยอะเกินเหรอคะไม่ได้คุยอะไรเลยนะ ใช่ไม่ได้คุยอะไรเลยอ่ะ
ก็เห็นเขาบอกว่า คุณหยินกับคุณนโมแหละคุยกันนานแล้วคุยกันแบบหลายปีแล้ว ก็ได้แบบแบบว่าระยะเวลามันนานเกินจนแบบไม่มีคำถามที่จะคุยกันแล้วหรือเปล่า
ไม่นะไม่ค่อยได้คุยอะไรกันเลยอ่ะรู้จักกันก็นานแต่ว่า เฮ้ยก็ได้คุยอยู่นะ
เหรอ อ้าวตกลงได้คุยไม่ได้คุยเนี่ย
<chuckles>
ยังไงเนี่ย
รู้จักกันนานแล้วค่ะปีสองปีแล้วมั้ง
อ่ะแต่ได้คุยกันไหม
ก็คุยเยอะอยู่แต่ก่อน
อืมก็อาจจะหมดคำถามหมดคำอะไรหรือเปล่า
ไม่นะถ้าคนมันอยากคุยอ่ะมันมีคำถามเรื่อยๆอยู่แล้วแหละเอาจริงๆไม่อยู่ที่ระยะเวลาหรอก
หมดคอมมา คุณลองไปฟังเพลงความหวานของยูมาดิ
เพลงอะไรนะคะ
ความหวานของยูมาครับ
คำหวานเหรอ
อืม ลองไปฟังดูดิ
แล้วคุณจุกล่ะคะ แบบว่าไม่มีแบบต้องตอบข้อคงข้อความใครหรอ
ใคร โอ้ไม่มีเหรอครับ
ทำไมอะคะ
ผมไม่อยากคุยผมไม่ค่อยอยากคุยกับใครผมชอบคุยต่อหน้ามากกว่า
ไม่ชอบคุยผ่านโทรศัพท์เหรอ
เออเพราะว่าถ้าอ่ะผมพูดความรู้สึกจริงนะถ้าคุยผ่านข้อความอะเราไม่รู้ความรู้สึกของของของข้อความมันหรอกผมพูดจริงคุณไม่รู้หรอก
เนาะมันไม่รู้น้ำเสียงอะไรแบบเนี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ คุยผมคุยต่อหน้าดีกว่ามันจะได้รู้ความรู้สึกกันว่าเอ้ยเขากำลังดีใจเขากำลังยิ้มหรือว่าเขากำลังร้องไห้หรือว่าเขากำลังเฮฮา
ถูก อ่า
ไหม
แล้วมีใครที่แบบว่าได้เจอต่อหน้าแล้วรู้สึกถูกใจไหมคะมีไหม
อยู่ข้างกันเหรอครับมีครับมีมีมี
ชื่ออะไรคะ
ชื่อฮันนี่ครับ ชอบฮันนี่ครับ
อืมชอบแบบไหนคะ
โยโยโยกาลายี่สิบเอ็ดครับพี่ อยู่สี่แยกอะไรอ่ะผมคุยกับหยินหยางอยู่ ใช่
ชอบแบบไหนคะ
ได้ได้ ผมรับ
ใช่ค่ะ
ชอบแบบเขาที่ไม่มีแฟนครับ โอซีครับอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นครับ ไม่เคยไปต่างประเทศครับอยากพาอยากอยากให้คนพาไปญี่ปุ่นครับ มีใครพาผมไปต่างประเทศได้ไหมครับเอาจริงๆก็คืออยากเที่ยวต่างประเทศครับเห็นคุณเอ่อฮันนี่เขาไปเที่ยวญี่ปุ่นครับก็เลยอยากไปกับเขาบ้างชอบเพราะว่าอยากไปต่างประเทศครับ
อันนั้นไม่น่าใช่ฮันนี่นะคะที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นอะ
อ้าวใครไปครับ
อ้าวขอโทษครับพี่
อ่ะ
อันนั้นไม่น่าใช่ฮันนี่นะคนที่ไปญี่ปุ่นอะ
เอาแล้วใครไปอ่ะ
น่าจะเป็นอีกคนนึงค่ะที่ไม่ใช่ฮันนี่อะ
ผม ผมไม่รู้ว่าตอนเขาพูดว่าฮันนี่ไปญี่ปุ่น
พี่เห็นใครตายป่ะครับพี่เห็นใครตายไหม
ไม่เห็นไม่เห็นเลยครับ
โอเคครับ
ไม่น่าใช่ฮันนี่นะคะคนนั้น
อ้าวใครไปอ่ะ
น่าจะเป็นอีกคนใครอีกคนนะคะใครอีกคน
อ้าวผมไม่รู้เห็นตอนพูดอ่ะ
ใครอีกคนที่ไม่ใช่ฮันนี่อ่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แค่คนหนึ่งคน
นั่นแหละ เอาแล้วไม่ใช่ฮันนี่ครับตัดเลยก็ได้ครับ
<laughs> ใช่แต่ว่าคุณฮันแต่ว่าพี่ฮันนี่เขาเป็นรักเก่าของพี่ต๊อดนะ
อยาก อ๋อไม่เป็นไรครับผมชอบผมผมเป็นคนเฮี้ยครับผมชอบกินต่อเพื่อนครับ
อ๋อ
ผมชอบหาง่ายดีครับต่อเพื่อน
จะดีเหรอคะพี่จุก
ใช่ครับผมผมอยากเป็นคนเฮี้ยในความสัมพันธ์เพื่อนคนอื่นครับ ล้อเล่นครับ เชื่อผมไหม
เชื่อเอ้ยไม่ไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อไม่เชื่อ
คุณเชื่อผมหรือเปล่า อ้าวคุณเชื่อนะเมื่อกี้
ไม่เชื่อค่ะพี่จุกไม่เชื่อหรอกพี่จุกออกจะเป็นคนดี
นะครับ ใช่ครับ
ใช่คนดี
ผมล้อเล่นผมไม่ได้ชอบใครหรอกผมไม่มีใครชอบหรอก
ทำไมอ่ะ
ผม อ้าวผมพูด
คนเราทุกคนมันก็ต้องมีคนที่ชอบหรือว่าต้องมีคนมาชอบ
ผมพูดผมพูดจริงๆก็คือ ก็คือ ความรักอ่ะมันมันมันหาได้ง่ายครับเอาจริงๆอ่ะเราไม่จำเป็นต้องมีนะครับถ้าผมมีเพื่อนอยู่ผมมีเพื่อนผมมีพี่ผมมีอะไรเงี้ยผมพอใจแล้ว
นะคะ <laughs> เออ
เขาหายไปไหนแล้ววะ
เหมือนเขาจะกระเด็นไปแล้วค่ะ
หายเลยจักรยานหายไปไหนวะ
เอาพี่พี่จีบสาวแล้วเหรอทุกวันเนี่ยโอ้พี่มันฮอตว่ะ
ไม่ใช่ครับเพื่อนเพื่อน
พี่ถอดรองเท้าหน่อยดิ
จริงไหมเห็นผมพูดเมื่อกี้ไหม รู้รู้ไหม รู้ถึงรู้รู้ถึงอารมณ์ผมไหม
คะ
หายแล้วหายแล้ว
ไม่อารมณ์แบบ
คุณผู้หญิงถอดรองเท้าหน่อย
อารมณ์
ครับพี่เจอกัน
อารมณ์ไม่อยากมีใครเหรอคะมันแล้วมันไม่เหงาเหรอ
ไม่ใช่ไม่อยากมีใครครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อยากมีใครแต่ว่า ความสัมพันธ์อ้าวผมพูดจริงๆนะ
นั่งเลยอะ กูนั่งเลย ค่ะ
ในเนี้ยตั้งแต่ผมเล่นมาความสัมพันธ์ที่มีความรักอ่ะผม ผมไม่อินเอางี้ดีกว่าผมไม่ค่อยอิน
อืม get ค่ะ get
เอางี้ผมไม่ได้อินไม่ใช่เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าผม จีบใครไม่เป็นหรือว่าไม่อยากเข้าหาใคร ถ้าถามจริงๆอ่ะคนเราอ่ะในการเล่นที่เนี้ยมันเข้าหากันได้ทุกคนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคนคนที่อยู่สูงอยู่ต่ำอยู่กลางอะไรเงี้ยมันมันเข้าหาได้ทุกคนอยู่แล้วเพราะมันเป็นคอมมูแต่ว่า สิ่งที่ผมมาเล่นตรงเนี้ยผมว่าไม่ได้อยากมีตรงนั้นเพราะผมไม่อิน
ค่ะ
ทำไงทำให้ตายไงผมก็ไม่อิน
เข้าใจค่ะ
เพราะว่าผมอินกับการที่เล่นกับเพื่อนกับพี่มากกว่า
เข้าใจค่ะเข้าใจ
ใช่ครับ แต่ถามว่า ถามว่าอ่าถามว่าชมคนนั้นคนนี้น่ารักไหมอ่าผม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 ชมว่าคนนั้นคนนี้น่ารักเอออันนั้นอ่ะ
อันนี้คือคุยแบบเปิดอกถูกไหม
ผมยอมรับว่าผมชม
ค่ะ
แต่ว่าให้ผมไปมีแบบจีบเขาเพื่อแบบ หวังแบบอยากได้เขาเป็นเมียเป็นแฟนอะไรเงี้ยมันไม่มีเลยในหัวผมอะ
เข้าใจคนเรามันชอบไม่เหมือนกัน
แต่ว่าชมแต่ว่าชมแต่ชมเขาว่าน่ารักไหมชม อ่าชมปลื้มปลื้มในใจว่าเออเขาชมเอ้ยคนนี้น่ารักนะคนนี้สวยนะอะไรเงี้ยมี
ค่ะ คนเรามันชอบไม่เหมือนกันไงใช่ไหม
ใช่อ่าแล้วแล้วแล้วหยินชอบเหรอครับในเนี้ยความรักในเนี้ย
อะไรนะคะ
หยินชอบเหรอครับความรักในเนี้ย
ความรักในนี้
นะพี่เปาผมอยู่ข้างเลเบลเนี่ยพี่เอ้ยข้างตลาดเนี่ยพี่จะมาไหม
หมายความ หมายความว่ายังไงอ่ะ อันนี้คือหมายถึงแบบ
สี่แยกเลยเนี่ยผมอยู่เนี่ย
คุยกันแบบเปิดอกปะ
เนี่ยข้างหลังตลาดเนี่ยผมนั่งอยู่กับเนี่ยหยินหยางเนี่ยสี่แยกเลยเนี่ยพี่ขี่รถมาเจอเนี่ย
สวยแล้วกู
ตรง
อันนี้
ที่เขาซ่อมตู้ไฟอะนะพี่ของแลนด์ยี่สิบเอ็ดอะเห็นปะ
คือหมายถึงคุยแบบเปิดอกเหรอหรือว่ายังไงอ่ะ ความรักในนี้หมายความว่ายังไงเหรอคะ
ความรักในนี้อะคุณอินคุณอินกับความรักในนี้ใช่ไหมหมายถึงว่าเนี่ย คุณชอบไหม
ก็ แล้วแต่คนนะคะ ใช่กับบางคน
หมายถึงคุณอะอ๋อหมายถึงว่าก็แบบคุยกับบางคนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันก็มีบ้างใช่ค่ะใช่ถ้าเป็นหยินหยางใช่
ใช่เหรอครับ
อันนี้คือเราคุยแบบเปิดอกถูกไหม
อ๋อ ครับเปิดอะไรก็ได้ครับอยากเปิดเปิดเลย นี่พูดจริง
มันก็อินนะอินกับบางคนอะ
ๆอืม
ใช่
เคยมีแบบว่าเอาผมถามจริงๆนะผมถือว่าผมถามแบบว่าเคยแบบ
ใช่ค่ะ
แบบว่าเราเล่นกันในเนี้ยเราเล่นกันในเนี้ยแล้วเคยแบบ เอ่อความรู้สึกแบบเราเคยไปข้างนอกบ้างไหมแบบสำหรับคุณหยินเวลาคุณเล่น คุณเล่นในเนี้ย
โอ้โหคำถามเดียวกับพี่เปาเลยอะพี่เปาหยินเคยตอบคำถามนี้กับพี่เปาอยู่นะ
มีบ้างไหม อ่ะ อ่าผมไม่ได้เป็นพี่เปาผมไม่รู้
ที่ผ่านมาอ๋อไม่มีนะ
ไม่มีก็คือโอไอซีร้อย
ใช่ค่ะที่ผ่านมาไม่มีนะ
ใช่ไหม นั่นแหละ
ต่อไปไม่แน่
อ้าวทำไมอ่ะ อ้าวคุณหยินไอ้นี่หรือเปล่า
เอาก็ไม่มีใครรู้อนาคตถูกไหม
ไม่ไม่ไม่เพราะคุณหยินไอ้นี่หรือเปล่าครับมีมีแฟนมีแฟนอยู่แล้วเปล่า
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
อ๋อใช่เหรอ
ใช่ค่ะใช่
ไม่มีนี่หมายถึงว่าไม่มีนานแล้ว
โอ้หมายถึงเอ่ออันนี้เราเปิดอกถูกไหมคะ
อ่าใช่ใช่
ข้างนอกไม่มีมาจะสามปีแล้วค่ะคุณจุก
โอ้โห ไม่เหงาเหรอครับ
มันก็เหงานะแต่ว่า
เอาแต่ว่าก็มีแต่ว่ามีคุยก็มีคุยใช่ไหม
ใช่ก็มีคุยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบตอนนี้ก็ไม่ได้มีใครอะ
อ๋อ
ที่ผ่านมาก็คือคุยแล้วมันก็ ก็ผ่านไปอะไรเงี้ย
อืม แล้วเราจะหาความรักจากไหนครับ หรือว่าเรื่อยๆเพราะเพราะว่าอยู่คนเดียวจนชินแล้วปะ
หยินเหรอ มันอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่เจอใครที่ใช่ด้วย
อ๋อก็คือแบบว่าให้เวลาคนที่ใช่เหรอ
ใช่แล้วคุณจุกเหรอคะ
ผมเหรอครับ ผมมีเอาจริงผมมีครับผมเก็บไว้ในตู้หนึ่งคนเก็บไว้ใต้เตียงอีกสองคนเก็บเก็บไว้
โอ้โหเป็นคาสโนวาเหรอ
ไม่เป็นคาสโนวาคาสโนวาคือแบบว่าแบ่งเวลาให้ทุกคนดีกว่าครับ ผมชอบแบ่งเวลาให้ทุกคนครับ ผมไม่อยากให้ใครต้องขาดขาดความรักจากผมไป
อันนี้จริงๆไหมคะเนี่ยสาระไหมเนี่ยหยินเชื่อนะ
ครับ ครับ กิ๊กอยู่ใต้เตียงครับ กิ๊กอยู่ใต้เตียง แฟนอยู่ใต้ตู้ เอางี้ดีกว่าผมพูดตรงนะผมอยู่ที่ไหนอะหัวบันไดผมไม่เคยแห้งดีกว่า
โอ้โห ใช่เหรอ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าผมเดินเดินอยู่ผมทำน้ำหกครับผมเลยต้องเช็ดทุกวัน
นะ
<laughs> ผมล้อเล่น ผมล้อเล่นเออเออไม่ล้อเล่น
อ๋อ แต่ว่าไม่เจอนานแล้วนะคะคนนั้นน่ะ
คนไหนอะเพื่อนผมเหรอ
ใช่ไม่เจอนานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อน่าจะทำธุระ
เอส เอ็มดี
มีธุระ ก็เรื่อยๆครับไม่เรื่อยๆครับไม่ได้มีอะไรวุ่นวาย ชิวๆเล่นชิวๆมากกว่าไม่ได้แข่งขันแม่ใคร
สู้ๆนะคะคุณจุก
แล้วเพื่อนผมมาสู้ไหม
เคยให้กำลังใจไปแล้วว่าดี
อ๋อแล้วเขาขอบคุณครับเหรอ
ใช่ค่ะเขาก็ขอบคุณครับแต่ช่วงนี้เขาดูพูดน้อยนะคะ
อืม อ๋อเขา sensitive อยู่กับอีกที่หนึ่งอยู่ครับตอนนี้แน่ sensitive ครับ
คืออะไร ฮะ
sensitive กับ
sensitive
กับอีกที่หนึ่งครับไอ้นั่นนะหมายถึงนั่นนะ
อ๋อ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 เข้าใจค่ะเข้าใจอ๋อดูเขาพูดน้อยมากเลยอะ
ใช่ ใช่
แต่ก่อนคือเถียงกับหยินไม่หยุดเลยอะเถียงตลอดเวลาเถียงทั้งวันอะ
เขาน่าจะเขาน่าจะปกตินะครับ เป็นคนพูดน้อยครับ พูดน้อยต่อยหนัก
ใช่เหรอคะ ใช่ใช่เป็นคนพูดน้อยต่อยหนัก
นะครับ อ่ะแล้วคุณหญิงก็ชอบคนพูดน้อยหรือคนพูดเยอะครับ
ไม่ได้มีสเปคตายตัวค่ะถ้าคุยได้ก็คือคุยได้
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วแบบอยู่อย่างนี้ก็แบบคุยไปเรื่อยอะไรเงี้ยเหรอครับ ใช่ไหม
หมายถึงยังไงคะหมายถึงยังไงวะ
หมายถึงว่าก็คุยไปเรื่อยโหสไตล์คุณหญิงไหมแบบว่าแบบ
โอ้ยหยินไม่ค่อยได้คุยกับใครเลยนะตอนเนี้ยช่วงเนี้ย
มาสร้างความสร้างความสัมพันธ์ เอาขี่รถกับเพื่อนเลยเหรอ
ช่วงนี้แบบว่า for แก๊งนานๆทีจะคุยกับใครแต่ว่าก็ไม่ได้คุยแบบนั้นอะ
อืม อ๋อหมายถึงว่าความสัมพันธ์แบบแบบแบบคนคุยแบบแฟนเหรอ
ไม่มีนะคะหยินไม่เคยมีแฟนเลยนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่คุณหญิงบอกอ่ะ
คะ
หมายที่คุณหญิงบอกว่าคุยไปเรื่อยอ่ะ
คุยไปเรื่อยไม่มีนะไม่เคยมีสถานะเอ้ยมีปะคนคุยไม่มีนะ
ก็เหรอ
ใช่ก็แบบ ยังไม่มีสถานะคนคุยอะไรอย่างนี้เลยมั้งนะ
อ๋อแต่ว่าก็มีกุ๊กกิ๊กไหมมีกุ๊กกิ๊กไหม
ก็มีก็มีแบบทำความรู้จงรู้จักแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าความสัมพันธ์ไปกันแบบลึกซึ้ง
มีกุ๊กกิ๊กบ้างไหม อืม
<laughs> ทำไม
อืม
<laughs> อันนี้หลอกถามปะคะ
ไม่ได้หลอกผมก็ถามเฉย ผมอยากรู้ไงว่าบางคนแบบว่าเขาเขาเขาอยู่ในเนี้ยเขาทำอะไรกันบ้าง
อ๋อ
เออแบบว่าบางคนแบบสไตล์ไม่เหมือนกันไง
ใช่มันก็ต้องมี moment แบบนั้นบ้างแต่จริงๆก็ถามตัวเองอยู่นะว่า ใครจะเป็นคนแรกความรักของเราที่แบบเป็นความรักจริงๆอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณอยู่อย่างนี้ก่อนได้ไหมผมขอแบบ ไปแวะไปข้างนอกแป๊บนึงครับ
ได้ค่ะได้ได้
เอาจริงๆผม ทิ้งถังครับเปิดทิ้งถังแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะได้ เฮ้ยคุณจุกเขาคุยเฮฮาดีเนาะ เขาคุยเฮฮามากเลยอะแบบว่า friendly อะอัธยาศัยดีใครอยู่ก็อยู่เด้อโดน deep talk ขนาดนั้น ใครอยู่ก็อยู่นะไปแล้วอะ ใครอยู่ก็อยู่เด้อ หยินจะไปพักมาด้วย คิดตันอยู่ไหนอะ
เบลล่าง
ทำไร